วันนี้ขณะที่กำลังถ่ายคลิปเด็กๆเล่นกัน อยู่ดีๆ ฝนก็ตกลงมาหนักเลยค่ะ แถมฟ้าผ่าเสียงดังมาก เจ้าแม็กมากับแม็กกี้ก็สะดุ้งกันทั้งคู่เลยค่ะ โดยเฉพาะเจ้าแม็กกี้ กลัวหนักมากๆเลย ดูทำหน้าสิ ตอนนี้ก็คือฟ้าร้องติดกัน สามสี่ รอบเลยค่ะ เจ้าแม็กกี้ถึงกับถอยหลังหนีไปเลย หน้าจ่องแบบคูณร้อย สักพักเจ้าแม็กกี้ก็วิ่งเข้าไปแอบในผ้าห่มใหญ่เลย ดูสิทั้งกลัวทั้งงง มันเกิดอะไรขึ้นฮะยาย ดูสิขนาดทำหน้ากลัวยังน่ารักเลยอะ ส่วนพี่แม็กมาไม่รู้ว่ากลัวเสียงฝนตกหรือว่าอยากเล่นรองเท้ากันแน่ค่ะ มุดใหญ่เลย พอสักพักฝนเริ่มเบาลงเราก็จับเด็กๆสองตัวไปวางไว้ริมหน้าต่างค่ะ ให้น้องได้เห็นฝนครั้งแรก แล้วจะได้คุ้นเคยไม่กลัวค่ะ เด็กๆดูตื่นตาตื่นใจกันใหญ่เลย ไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงกับเกาะขอบกระจกดูเลย นอกจากเห็นฝนครั้งแรกแล้วก็เป็นการเห็นโลกภายนอกครั้งแรกด้วยค่ะ เสียดายยังไม่ได้เห็นพี่นกเพราะฝนตกพี่นกหนีหมดแล้ว สุดท้ายจากที่กลัวๆก็ชอบเลยค่ะ นั่งดูกันไม่ไปไหนเลย เติบโตไปอีกขั้นแล้วสินะพวกเด็กๆ